สวัสดีครับ วันนี้นะครับเชฟชวนชิมนะครับ จะพามาทำเป็นเมนู หมูป่าผัดเซี่ยงไฮ้นะครับนะฮะ ผัดกับซอสเซี่ยงไฮ้แบรนด์เชฟชวนชิมนะครับนี่นะฮะ นี่เรามาชมนะครับ จะผัดออกสไตล์จีนนิดนึงวันนี้นะฮะเป็นหมูป่าพอดีคุณแม่เชฟชาตินะครับ ไปได้หมูป่ามาจากสังขบุรีนะฮะกาญจนบุรีนะฮะ นี่นะครับ เราจะแล่หมูป่าให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะครับนะฮะหมูป่าแท้ๆเลยท่านผู้ชมเขาเผาขนมาให้นะฮะเรียบร้อยเผาขนเขาแบบเผามาให้เรียบร้อยเชฟชาติก็เอามาขูดนะฮะมาล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับนะฮะอันนี้ไม่ได้หมักนะท่านผู้ชมนะนี่นะฮะ หมูป่าออกสไตล์นี้เขาจะมีขนแทรกอยู่ประมาณนี้นะฮะนี่ครับจะมีขน3เส้น นี่นะครับ ส่วนเครื่องที่ผัด เซี่ยงไฮ้นะครับ นี่ท่านผู้ชม ก็จะมี ท่านผู้ชมใช้เป็นพริก เป็นพริกยักษ์เขียวก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะเชฟชาติใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ แต่บ้านหาไม่ได้วันนี้นะครับพอดีก็ไม่ได้ออกไปตลาดนะครับก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวชี้ฟ้าแดงหอมใหญ่นะครับเครื่องผัดนะครับแล้วก็ยังมีต้นหอมนะฮะท่านผู้ชมใช้เป็นต้นกระเทียมหรือว่าเป็น ต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ชูโรงด้วยซอสเซี่ยงไฮ้ที่ให้ชมเมื่อกี้นะครับนะนี่ท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับ กระเทียมสับนิดนึงเพิ่มเป็นพริกขี้หนู สับนิดนึงก็ได้นะครับนะถ้าเกิด ตัวซอสพริกเผาซอสเซี่ยงไฮ้ของเชฟชาติเนี่ยจะความเผ็ด ไปแล่มไปแล่มนะไม่ได้เผ็ดเยอะถ้าเกิดไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องเพิ่มพริกนะครับนะฮะแล้วก็จะมีเหล้าเป็นเหล้า โลงเหล้าขาวบ้านเรานะครับดับกลิ่นสาบของหมูป่านิดนึงนะฮะแล้วก็มีรสชาติเพิ่มเติมนิดหน่อยนะมีน้ำซุปน้ำสต๊อกนิดหน่อยนะครับนะครับนี่ส่วนผสมประมาณนี้นะครับ เชฟชาติจะ อันนี้จะไม่ได้ผัดให้ชมนะท่านผู้ชมนะเอาเครื่องมาให้ดูกันเดี๋ยวเชฟชาติจะไลฟ์สดนะฮะในวันนี้นำมาตั้งใจจะมาไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมนะ พอดีว่า จะมาไลฟ์สด ปักตะกร้าขายของพอดียังไม่ได้เลข ทะเบียนเลขอย.นะครับก็เลยยังปักตะกร้าไม่ได้นะครับเนาะก็เลยจะมาไลฟ์สดกันแบบให้ชมกันแบบ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวได้เลขทะเบียนอย.เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา ไลฟ์สดปักตะกร้าให้นะครับนะฮะท่านผู้ชมนะครับนี่นะส่วน ซอสของเชฟชาตินะครับตอนนี้ก็มีอยู่3ตัวนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะก็จะมีซอสเสฉวนนะฮะ ซอสเสฉวนลองสั่งไปทานได้นะท่านผู้ชมนะซอสเสฉวนนะฮะ ใช่ไหมเอ๊ะเห็นไหมตาก็ซอสเสฉวนนะครับนะแล้วก็จะมีซอสพริกดำนะฮะซอสพริกดำนะฮะจะผัดจะในผัดได้ทุกเมนูเลยนะครับนี่นะผัดไม่ว่าจะเป็นพวกทะเลต่างๆปูพริกดำหมึกพริกดำนะฮะปลากุ้งได้หมดเลยนะครับนะหรือจะนำไปหมักก็ได้นะฮะหมักซี่โครงหมักเนื้อหมักหมูนะฮะนำไปอบไปย่างได้นะครับเพิ่มเติมน้ำผึ้งได้ลงไปนะฮะเชฟชาติไม่ได้ใส่น้ำผึ้งนะสูตรนี้นะครับจะได้ต่อยอดทำเมนูได้มากมายนะครับนะฮะสูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำผึ้งนะครับนะนี่นะครับสูตร ซอสพริกดำของเชฟชาติแล้วก็จะมีซอสเซี่ยงไฮ้ก็จะประมาณนี้นี่ซอสเซี่ยงไฮ้นะฮะนี่ซอสเซี่ยงไฮ้ จะจิ้มก็ได้นะครับจะจิ้มจะทานคู่กับหอยนางรมเอ้ยนะฮะไปผัดเป็นแบบผัดเซี่ยงไฮ้ต่างๆได้นะครับทำเป็นซุปเซี่ยงไฮ้ได้นะครับนะเพจ Facebook นะครับเชฟชวนชิมนะครับนะทัก เป็น ทัก inbox เข้ามาได้นะครับว่าสนใจซอสเชฟชวนชิมนะครับนะเดี๋ยวสนใจตัวไหนก็ ทักเข้ามาได้นะครับนะลองสั่งไปทานดูช่วงก่อนปีใหม่นี้นะฮะท่านผู้ชมท่านใดจะสั่งไปให้ฝากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝาก พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับเป็นของกำนันของชำร่วยช่วงปีใหม่นี้ก็ไปติดครัวไว้ สั่งเข้ามาได้นะครับนะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะทำเมนูนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวเก็บช็อตเด็ดไว้ลงให้ชมกันนะครับนะ